วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาตั้งแคมปิ้งกลางลำธาร สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับครับใครที่เป็นเจ้าของนะครับ ผมขอยืมหน่อยนะครับวิวแบบว่าธรรมดาแต่ว่าเราทำให้มันกลายเป็น10 ล้าน100 ล้านได้นะครับคือ เราต้องค่อยๆจับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ รับประทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดำกะญอโพนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาตั้งแคมปิ้งกลางลำธารคือตอนนี้ผมอยู่กลางลำธารนะคือลำธารคืออยากบอกว่าสวยมากนะกลางลำธารของเราเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างแคมปิ้งของเรานะคือแคมปิ้งของเราก็จะมีที่พักนะแล้วก็จะมีการก่อไฟนะเราจะทำตรงนี้เป็นจุดที่พักของเรานะในความคิดของผมนะตรงนี้ผมจะทำการมาก่อไฟนะตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าตรงนั้นจะสร้างเป็นที่พักนะ เวลาเราจะมาย่างเราก็จะมาย่างตรงนี้แต่ว่าที่พักตรงนั้นก็คือจะเอาไว้หลบแดดนะเพราะว่าแดดค่อนข้างที่อาจจะแรงนะแต่ว่าบรรยากาศคือรอบๆคือสวยมากเลยนะ นี่บรรยากาศรอบๆคือสวยมากตรงนั้นคือจะสร้างเป็นที่พักตรงนี้จะทำการก่อไฟไว้เอาไว้ย่างปลานะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการหาปลาด้วยดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างแคมป์ของเรากันเลย Let's go โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการตัดต้นกล้วยมาหนึ่งต้นนะครับเพื่อจะทำการเป็นที่ก่อไฟนะครับจะตัดต้นกล้วยเป็นสี่มุมนะครับเพื่อจะทำการเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะเอาดินมาโกะไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเราจะก่อไฟตรงนี้นะครับถ้าเราก่อแบบธรรมดาอย่างนี้ ไฟน่าจะไม่ติดเพราะว่ามีน้ำอยู่ทำให้มันชื้นนะครับทุกคนลองคิดสภาพนะครับว่าไฟเราอยู่ตรงนี้นะครับเราคิดสภาพไฟเราอยู่ตรงนี้นะแล้วเราทำการย่างปลาย่างหมูย่างเนื้ออะไรตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่บรรยากาศแบบว่ามี ภูเขาด้านหลังแล้วก็มีลำธารไหลมาครับและมี ธรรมชาติสองฝั่งครับ คือวิวแบบว่าธรรมดาแต่ว่าเราทำให้มันกลายเป็น10 ล้าน100 ล้านได้นะครับว่าเราเห็นถึงคุณค่าของมันนะครับเราจะทำให้ ลำธารจากธรรมดากลายเป็นลำธาร10 ล้านครับความงาม10 ล้านคือก็ลองนึกสภาพก่อไฟตรงนี้แล้วมีวิวบรรยากาศข้างหลังคือสวยมากอ่ะ โอเค เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเราจะมาทำที่ก่อไฟกันก่อนครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาปลานะครับ มาดูว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ แต่ว่าลำธารนี้มันจะมีปลาอยู่สองชนิดนะครับ นั่นก็คือปลาฉลามกับปลาโลมานะครับ ลำธารนี้นะครับ ก็เมื่อวานผมมาเล่นน้ำนะ เกือบโดนปลาฉลามกัดอ่ะ ดีที่ว่าผมเอาตัวรอดได้นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการไปหาปลากันนะ ดูว่าเราจะได้ปลาอะไรแล้วก็เราจะเอามาย่างกัน ไป เดี๋ยวเราไปหาปลากันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการหาปลาในลำธารกันนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหากันเลย Let's go. เดี๋ยวเราก็จะทำการหาตามซอกหินนี่เลยนะครับ นี่นี่นี่ มีปลาอยู่ เห็นไหมครับ ก็ปลาโลมากับปลาฉลามส่วนใหญ่ก็อยู่ในนี้ โอ้โห เราเจอปูด้วยครับทุกคน ปูครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เมื่อกี้เจอปูอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ เดี๋ยวรอให้น้ำมันหายขุ่นก่อนนะครับ นี่นี่นี่ทุกคน เราเจอปลาด้วย เห็นไหม นี่นะปลา แล้วก็นั่น หลุดมือเราไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลาโลมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาปลาเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ดูตามซอกหินซอกอะไรนี่นะครับ เผื่อมีปลาฉลามปลาโลมานะครับ จะเอมีปลาโลมาอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่มีนะครับ โอ้โหลำธาร โอ้ลำธารคือใหญ่มากครับป้าเดี๋ยวเราไปหากันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาปลาในน้ำนี้นะบอกเลยว่าในน้ำนี้คือลึกมากเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ปลาอะไรนะก็ไม่ได้ปลาโลมาว่าปลาฉลามแหละปลาเดี๋ยวเราไปหากัน ไปทุกคนเราได้ปลา เราได้ปลาทุกคน ปรากฏว่าเป็น mini heart เป็น mini heart เฮ้ยเยอะ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาต่อนะผมไปสำรวจแล้วว่าไม่มีนะเดี๋ยวเราก็จะไปหาต่อกันดีกว่าปะ ทุกคนเราเจอปลาดุกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตั้งกล้องนะครับเพราะว่าถ้าเราจับไปด้วยตั้งกล้องไปด้วยผมกลัวมันหลุดครับผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาจับกันไป ก็ผมก็จะขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะครับปลาดุกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจับกันดูว่าเราจะจับได้หรือว่าไม่ได้นะครับถ้าหลุดมือไปก็เรียบร้อยเลยครับปลาดุกคือใหญ่มากเลยครับไปเดี๋ยวเรามาจับครับ ก็วิธีการจับคือ เราต้องค่อยๆจับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ดูมันดุมากเลยครับ โอ้โห ครับ แรงมันเยอะมากเลยครับ เราต้องเขากดครับ โอ้ดูครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โห เหนื่อยมากครับจับมัน เดี๋ยวขออนุญาต อันนั้นก่อนเดี๋ยวขออนุญาตทำอันนั้นก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ อันนั้นปลาดุกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการปิ้งย่างนะตอนนี้ผมไม่มี ที่ปิ้งย่างปลานะเดี๋ยวเราก็เราจะไปดูตรงกระท่อมนี้นะกระท่อมนี้ดูว่ามันจะมีที่ปิ้งปลาหรือเปล่านะป้าเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับโอ้โหทุกคนในกระท่อมนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะแต่ว่าผมเห็นที่ปิ้งปลาอยู่นะครับ นี่นะ ที่ปิ้งปลา ผมไม่เห็นเจ้าของนะน่าจะเจ้าของไม่มานะ เดี๋ยวผมก็จะขอยืมครับใครที่เป็นเจ้าของนะครับผมขอยืมหน่อยนะครับ ขอยืมหน่อยนะครับเดี๋ยวเอามาคืนนะครับ เราก็ต้องบอกเจ้าของถ้าไม่มีเจ้าของเราก็ต้องบอกอย่างนี้ไปก่อนนะเพื่อเรามาขอยืมของเขานะเดี๋ยวเราก็จะมาคืนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปปิ้งปลากันดีกว่าไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ไว้ปลาดุกของเรานะแต่ปิ้งย่างอันนี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะทำการมาปิ้งย่างกันนะครับ ไปเรามาปิ้งย่างกัน ก็ปิ้งย่างอย่างนี้เลย โอ้โหแบบได้ feel สุดๆอ่ะคือด้านหลังคือ ภูเขาอ่ะธรรมชาติอ่ะแล้วก็ข้างบนเป็นแสงแดดอ่ะข้างล่างเป็นลำธารอ่ะโอ้โหแบบ วิวหลักล้านอ่ะก็หาไม่ได้หลักล้านอ่ะดูสิ โอ้ควันเข้าตาเลยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำการย่างปลาก่อนนะโอ้บอกเลยว่าย่างปลาไปด้วยวิวบรรยากาศสวยไปด้วย ไม่มีอะไรแบบว่าจะเข้ากันได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ โอ้โหแบบว่าเราสามารถแบบว่านั่งปิ้งก็ได้นะหรือว่าเราจะ นอนปิ้งแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะ เอา ลูกหัวแบบข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ปิ้งย่างแล้วก็ข้างหลังต่อ โอ้โห ไม่มีอะไรแบบว่า ดีเท่าอย่างนี้เลยนะ โอ้เราก็สามารถแบบปิ้งย่างไปด้วยแบบเล่นน้ำไปด้วยก็ได้นะเนี่ย โอ้โหแบบ feel มันได้อะทุกคน feel มันได้สุดๆอ่ะ โอ้โหแบบว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปิ้งปลากันก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูตอนปิ้งปลาเสร็จนะ เราก็จะ วันนี้ผมก็เตรียมส้มตำมาด้วยเดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวตาลำธารอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะหาที่กินลำธารแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเราปิ้งย่างกันก่อนนะไป เดี๋ยวเราก็จะปิ้งย่างกันก่อนนะ ไป โอเคนะครับตอนนี้ปลาดุกของเราใกล้จะสุกแล้วนะครับผมก็จะมาเตรียมที่ที่เราจะมารับประทานอาหารนะครับในความคิดผมนะผมก็จะมานั่งกินตรงนี้แหละผมก็จะทำการ ไปตักใบตองนะมาไว้ใบตองตรงนี้ก็จะเอาข้าวเอาส้มตำที่เราเอามาจากบ้านนะก็จะมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมากินกับ ปลาดุกของเรานะป้าเดี๋ยวเราเตรียมสถานที่กันก่อน โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นมะละกอของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาผสมกันนะครับ เราก็จะผสมตรงนี้เลย อันนี้เครื่องปรุงนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมเลยนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนะครับเพราะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเราก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นเนื้อหมูที่เราทอดตั้งแต่เช้าแล้วนะเหมือนกับว่าจะไหม้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ชิ้นเนื้อหมูของเรานะครับ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ครับ ตามที่บอกครับขยะนี้เราก็จะเก็บเอาไปทิ้งที่บ้านนะครับ แล้วเราก็จะทำการผสมเส้นส้มตำกับส้มตำของเรานะครับ นี่อย่างนี้เลย อร่อยมากทุกคน กลมกล่อมมาก เดี๋ยวข้าวนี่ผมก็ขออนุญาตเทตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับ ที่เราเอามาจากบ้านครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารับประทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เลย อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก เราก็จะมารับประทานอาหารนะครับ แถวอเมริกาจะคำชวนแบบภาษากะเหรี่ยงนะครับแปลว่ามากินข้าวด้วยกันนะครับ มาเรามากินข้าวกัน วิวบรรยากาศมันได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ วันนี้สนุกมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย